สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ กระทรวงศึกษาธิการค่ะ ได้มีการตั้งเป้านะคะว่าสิ้นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวเลขเด็กออกกลางคันต้องเป็นศูนย์ค่ะ เน้นครูเข้าใจนักเรียนเป็นรายบุคคล นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมอบนโยบายเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แก่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และผู้อำนวยการโรงเรียนทั่วประเทศ ผ่าน โอเบก Channel โดยเน้นย้ำการขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาที่สำคัญ ในการดูแลพัฒนาการของนักเรียนอย่างเป็นองค์รวม ได้แก่ ความปลอดภัยในสถานศึกษา ทั้งด้านการเดินทางไปกลับของนักเรียนการจัดสภาพแวดล้อมสถานศึกษาให้ปลอดภัย การบริการดูแลด้านโภชนาการและสุขภาพ การป้องกันภัยธรรมชาติ และที่สำคัญค่ะ คือการป้องกันภัยจากยาเสพติดและภัยจากอาวุธปืน ซึ่งต้องไม่เกิดขึ้นในสถานศึกษาอย่างเด็ดขาด และต้องปฏิบัติอย่างเข้มข้นตามหลัก สาม ป นะคะ ได้แก่ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม ภายใต้โครงการ เอ็ม โอ อี Safety Center เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียน ครู และบุคลากรทุกคนพร้อมเน้นให้กับครูค่ะ กระชับความสัมพันธ์กับนักเรียนและผู้ปกครองให้มากขึ้น เพื่อทำความเข้าใจนักเรียนเป็นรายบุคคล ทั้งนิสัยและชีวิตความเป็นอยู่ ได้พูดคุยกับผู้ปกครองโดยตรง เพื่อร่วมกันหาแนวทางช่วยเหลือได้อย่างถูกต้องเหมาะสม อีกทั้งยังมีการสร้างเครือข่ายผู้ปกครองและชุมชนค่ะ ให้ช่วยกันเฝ้าระวัง และมีส่วนร่วมในการแจ้งเหตุความไม่ปลอดภัยตลอดจนสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครอง ไว้วางใจในการนำผู้เรียนมาอยู่ภายใต้การดูแลของเราผ่านการเยี่ยมบ้านนักเรียนค่ะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวเพิ่มเติมว่าเราจะสร้างความเข้มแข็งนะคะให้กับนักเรียนผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนค่ะ Screening Learning Loss ครอบคลุมสี่มิติทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคมค่ะ ดำเนินการแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ที่ถดถอยด้วยการนำข้อมูลนักเรียนมาใช้ในการออกแบบการเรียนการสอนที่เหมาะสม และป้องกันเด็กนักเรียนหลุดออกจากระบบการศึกษา ซึ่งโครงการพาน้องกลับมาเรียนยังเป็นนโยบายที่สำคัญที่เดินหน้าอย่างต่อเนื่อง โดยติดตามเด็กกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และทำให้การออกกลางคันเป็นศูนย์ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ นอกจากนี้ค่ะยังมีแพลตฟอร์ม School Mental Health ระบบดูแลนักเรียนและครูในสถานศึกษา ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข เพื่อตรวจสภาพจิตใจของเด็กและครูค่ะ ซึ่งสถานศึกษานะคะสามารถประสานกับหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ เพื่อขอรับคำปรึกษาและความช่วยเหลือเกี่ยวกับสุขภาพจิตค่ะ
หลังจากที่เราได้มีการเปิดภาคเรียนออนไซต์ไป เมื่อพฤษภาที่ผ่านมานะคะ ก็ตอนนัดวันนี้ไปก็เป็นการ จะต้องเปิดภาคเรียนภาคที่สองแล้วนะคะ แต่ก็จากสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมิติทั้งสังคมก็ดีเรื่องเราเราเจอกระบวนเรามีมิติไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานการณ์โควิดก็ดีนะคะ สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงที่หลากหลายในเรื่องของ เปิดจากภาคเรียนโควิดมาแล้วในพฤติกรรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น เด็กก็ดีในเรื่องของกระบวนการเรียนการสอนก็ดีในเรื่องของการพัฒนาเรื่องคุณภาพก็ดีวันนี้เนี่ย กระทรวงเองก็เลยให้มีความมีให้ความสำคัญแล้วก็เลยได้มีการให้ทำโครงการคือไปเยี่ยมบ้านเด็กนะคะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้รับทราบในเรื่องของ learning loss เนี่ยเราก็ได้มีการแต่ละโรงเรียนก็ได้มีการดีไซน์แล้วก็ได้มีการสร้างกระบวนการในเรื่องของเสริมให้กับเด็กในภาวะเรื่องถดถอยแล้วแต่ขณะนี้เราก็ต้องการที่จะให้ทางคุณครูเนี่ยได้ลงไปตรวจเยี่ยม บ้านเด็กนะคะทุกครอบครัวนะคะในการที่จะดูแลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ในเรื่องของทั้งร่างกายและจิตใจก็อาจจะเป็นในเรื่องของภาวะต่างๆนะเพราะวันนี้เราก็ต้องเจอทั้งโรค ติดต่ออะไรต่างๆมากมายในช่วงหน้าหนาวก็ด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของโควิดที่ผ่านมาก็ด้วยในเรื่องของซึมเศร้าภาวะซึมเศร้าต่างๆที่เราก็ ยังเจอหลังจากสถานการณ์โควิดอยู่นะคะตลอดเป็นเรื่องในเรื่องของปัญหาเรื่อง ยาเสพติดอะไรต่างๆนะคะตลอดจนในเรื่องขององค์ความรู้ในเรื่องของคุณภาพของการศึกษาที่อาจจะเรื่องในเรื่องของถดถอยขณะนี้ในหลังจากหนึ่งเทอมไปแล้วที่เราได้มีการพยายามทำอยู่เนี่ยมันมีประเด็นอะไรที่เราอาจจะต้องไปเพิ่มเติมหรือมีประเด็นอะไรที่เราอาจจะต้องเข้าไปดูแลมากยิ่งขึ้นนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจึงได้ทำโครงการในการที่จะให้คุณครูเนี่ยได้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 ช่วยกันแล้วก็ลงไปพูดคุยแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านของน้องๆทุกโรงเรียนนะคะในในช่วงเวลาที่เปิดเรียนหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเดือนเนี่ยนะคะทุกทั่วประเทศเพื่อที่จะให้ ได้ทราบข้อมูลต่างๆในการที่เราจะได้นำมาพัฒนาแล้วก็มา มอนิเตอร์แล้วก็ได้ช่วยเหลือต่างๆให้กับกลุ่มน้องๆด้วยนะคะ นี่คือระบบ screening learning loss ก็คือระบบที่เราให้ให้คุณครูเนี่ยก็คือลงไปตรวจเยี่ยมบ้านเด็กนะคะโดยที่ ก็คือนอกจากต้องไปการก็ต้องคือมันไม่ใช่แค่ว่าเราไปคุยกับเด็กแต่หมายถึงเราก็อยากจะไปคุยกับครอบครัวก็จะได้เห็นว่า ในสถานการณ์สังคมสภาพสังคมที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปมันมีกระทบอะไรกับเด็กไหมกับครอบครัวไหมตลอดจนในเรื่องของการภาวะความเครียดนะคะต่างๆเหล่านี้ความซึมเศร้ามีไหมนะคะนำไปสู่ปัญหาเรื่องยาเสพติดต่างๆต่างๆหรือมีไหมต่างๆเหล่านี้เราจะได้ช่วยกันนี่ก็คือการสกรีนนิ่งทั้งระบบเพื่อที่เราจะได้สามารถที่จะได้ จัดในเรื่องของการซึ่งเรามีเครือข่ายอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นกับกระทรวงสาธารณสุขก็ดีตำรวจแห่งชาติก็ดีและการที่จะช่วยดูแลแล้วก็จัดเพราะว่าในส่วนของในโรงเรียนเนี่ยเรามีเรามีดูแลได้อยู่แล้วแต่ว่าแต่ถ้าเกิดมันมีมิติอื่นๆที่มีความซับซ้อนขึ้นเราจำเป็นที่ต้องทราบข้อมูลในการที่จะทำเรื่องของนโยบายต่างๆให้สอดรับกับบริบทและก็ปัญหาต่างๆเหล่านี้ค่ะ